ไม่รู้อีก เรื่องคือเรื่องที่หมาของเฟซเนี่ยไงมันปรากฏในพื้นที่เรา
ใครมีข้อมูลที่ลงเฟซในอุทัยนะครับผมขอหน่อยนะครับ พอดีเจอ ผู้ต้องสงสัยที่แชร์กันมานะครับตอนนี้จอดอยู่ที่อำเภอห้วยคตนะครับ ขอข้อมูลที่ลงเฟซหน่อยครับว่าเป็นแก๊งลักเด็กหรือเปล่า ทางเจ้าที่ตำรวจจะได้นำตัวไปสอบสวนนะครับ
ผมเปิดกล้องให้
ครับครับ
ผมมีครับมีครบครับพี่ผมมีครบเอา
คนเวียดนาม
เป็นเวียดนามนะครับ
ถ่ายหน่อยครับพี่ ให้ผมมันชัดเจนหน่อยโอ้โหพวกผมมันเหนื่อยเหมือนกัน
โอเค ใช่ใช่
เสียหายเยอะ
ครับ ใจเย็นเพราะว่ามันดังทั้งจังหวัดตอนนี้ก็เลยต้องตรวจสอบนะครับ
ครับเข้าใจ
มันดังทั้งจังหวัด
ไม่ หนึ่ง
อันนี้เขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเนี่ยนะ
เข้าใจครับผมเข้าใจเพราะว่า
ครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเราต้องตรวจสอบให้ถูกต้อง
ผมก็หนึ่งผมก็อยู่สองรู้ว่าผมก็อยากให้พวกนี้เลยแบบว่า
ครับ ครับ
เราได้สบายโดยสองฝั่งไง
ใครมีข้อมูลที่ลงเฟซนะครับที่ว่า
ใช่
รถคันนี้ที่ว่าเป็นแก๊งลักเด็กผมขอข้อมูลด่วนเลยครับ
เพราะ ผมแจ้งมาพวกพี่ก็มาดูแลอยู่แล้วผมเข้าใจครับ
ทะเบียนนะครับ1
ครับ
ออ่าง3879นะครับ
783879ครับ ครับผม
ตอนนี้อยู่เจ้าที่ตำรวจอยู่ครับผมขอข้อมูลที่ว่าลงในเฟซอุทัยธานีนะครับ เพื่อจะเอาให้ร้อยเวรท่านสอบสวนนะครับ
อ๋อนี่ครับผมป้ายที่ผมกำลังไปตรวจในวันที่25นี่25นี่ผมข้ามกรุงเทพติดโควิดครับ ถ้าน่าจะส่งทำสี่ก็ไม่ได้ติดโควิดอยู่อย่างนี้หรอก นี่ครับผม
มากัน3คนนะครับ ช่วยส่งข้อมูลมาให้หน่อยนะครับ
ไม่รู้เองก็ไม่รู้ เขามันไม่รู้มันลงในเฟซกันเต็มหมดเลยพอดีไป
ขอข้อมูลในเฟซหน่อยครับเพื่อว่าจะให้ร้อยเวรท่านสอบสวนนะครับ
เห็นรถคันนี้มากับผมเลยขับรถตามมาเนี่ย
ครับผม ช่วยแคปหน้าจอที่ลงเฟซในกลุ่มหน่อยครับที่ว่าเป็นแก๊งลักเด็กฮะเพราะว่าจะได้ไปสอบสวนที่โรงพักนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวรอไปสอบสวนแป๊บนึง
โอ้ยตามันเป็นอย่างนี้ โอ้โหเหมือนล้างโอ้ยไงเจ็บใจใครมาก
ครับพอดีก็มีชาวบ้านเขาร้องเรียนมา2คนว่าเข้าไปขายผ้าใบ เข้าไปตามบ้านแต่มีผ้าใบผืนเดียว
เนี่ย นี่ไปขายที่นี่ด้วย
ครับก็ต้องสงสัยด้วย แต่มากัน3คน
ถูกแล้วล่ะมันเขารู้แล้ว
ครับ
เราไม่ทำเราก็ไม่ได้หรอก
ใช่ใช่มันคือมันลงมันดังไง
ดังตอนเนี้ย
ใช่คันนั้นหรือเปล่า
ใช่พี่คันนี้แหละ ครับใช่คันนี้แหละ
ผมโทรหาใคร
คันนี้ครับ
บอกว่าไงมาไหม ไม่ให้มันลอง
แล้วเขาไปไหนอ่ะ
ไปไหนมันมี3คนเดินไปไหนไม่รู้ ฮะ
หนีทำไม
เปล่าเขาแวะมาซื้อของอะไรไปตรงกับรถที่ต้องสงสัยพอดี แต่ไอ้มีไหมที่เขาลงเฟซอ่ะ ก๊อปมาให้หน่อย
ไม่มีนะ
ก๊อปไฟล์มาให้หน่อยก๊อปไอ้ที่เขาลงมาให้หน่อยลองเรียนนะ จะได้ให้ไปร้อยเวรเขาสอบสวน
ไม่ได้ปล่อยเขาไป
เขามาแวะซื้อหมูพอดีเลยเขาวนเข้าไปที่บางกุ้งผู้ใหญ่ที่บางกุ้งเขาแจ้งมา ครับแล้ววนเข้าไปในหมู่บ้านนี่ก็ไปบอกขายผ้าใบแต่ผ้าใบมีผืนเดียว
เราก็ต้องตรวจสอบ
เขาไปบ้านยายกิม
เอาไปหลายบ้านแต่มีผ้าใบมาผืนเดียว
เขาก็อยู่ข้างในไง
มี3 คน
ใช่เขาไปบ้านยายกิมมา
รถผมลง
เมื่อกี้ผมขายบ้านหมูข้างในเนี่ย
ก็เห็นไปหลายบ้านอยู่
ครับผมไปหลายบ้านว่า
พอดีเขาร้องเรียนมาหลายบ้านว่าครับ
คือมันเหลือ ไม่สบายใจได้เอาเลยพี่เอาเลยสบายใจได้
ครับ จะได้มันจะได้กระจ่างทั้งจังหวัดไงว่าเราเนี่ยไม่ใช่แก๊งลักเด็ก
ว่า ผมว่า ให้สบายใจว่าพวกผมก็ได้สบายใจพวกพี่ก็ได้สบายใจ
ครับ
ใช่ใช่
เพื่อว่ามันผิดพลาด
ครับ
ครับ
พี่
ว่าผิด
เข้าใจถูกแล้วพี่เข้าใจถูกแล้ว
ก็ตามก็ดี ถ้าผมทำผิดก็ตามก็ดีก็แล้วกัน
เข้าใจ ครับ
ใช่ใช่เราได้
แต่ว่าไม่มีผิดผมก็อยากทำกฎหมาย
มันก็เราก็ได้สบายใจไงนะ
จะได้สบายใจว่า
ครับผมผมสบายใจ
เพราะตอนนี้ข่าวมันดังไปทั้งอุทัยแล้ว
ครับผมว่าอีกอย่างหนึ่งผมมีใบอะไรถูกต้องว่า
เนาะ
ใช่ใช่
ไปหยุดวัคซีนอะไรครบหมดทุกคนไม่ผมมาทำอย่างนั้นก็ไม่ได้หรอก
ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในพรบควบคุมโรคนะครับถ้ามาจากต่างจังหวัด
ครับผม
ใช่มันก็
เนี่ย ยังอยู่ในพรบควบคุมโรคนะครับ
เข้าใจครับเข้าใจ
ครับ
ครับ
คือเราจะเที่ยวไปขายตามบ้านนู้นบ้านนี้อะไรก็ยังอยู่ในพรบควบคุมโรคอยู่
บอกตามตรงว่าจริงๆพวกผมไม่อยากทำอย่างนี้เพราะว่า
ผมให้
ครับ
ช่วงนี้โควิดก็เจ้านายก็งานน้อยไม่มีอะไรกินก็จะบอกเอาแบ่งให้ซื้อข้าวซื้อเหล้ากินกันตอนเย็นฝานแบบว่าฝานที่กินนี้ไปก่อน
ครับ แต่
แล้วพี่พักที่ไหนอะ
ตอนนี้ผมบอกตามตรงว่าส่วนมากก็
ยังไม่มีที่พักไปทั่ว
ไม่มีที่พักผมก็ แล้วแต่เจ้า
แล้วที่อยู่ในเฟซนั้นรู้ไหมว่ามันดัง
ไม่รู้ครับ
เหรอ
ว่าบอกตามตรงง่ายๆว่าผู้ผมอ่านภาษาไทยไม่ค่อยเก่ง
ครับ
แต่ภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
พ
ปวดท้องก็
อโซเชียลมันดัง
ท้องเสียก็ข้าวไปนี่ก็ได้ไปไหน
ครับ คนนี้มีพาสปอร์ตด้วยไหม
มีครบทุกคนครับมีครบทุกคนครับ
มีครบทุกคนนะครับ ครับ
โอ้ยใส่โง่เด้อ
ตอนนี้มันยังมีพรบโควิด
คนเวียดนามมาสามคนเลยใช่ไหม
3 คนครับ
เวียดนามทั้งหมดใช่ไหมครับ
เวียดนามทั้งหมดครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะมดมีที่เขาลงเฟซป่ะ ไลน์ลงเฟซป่ะ
ครับผมนี่แหละครับ
เนี่ย
รถผมนี่ไปทำงานเมื่อกี้นะครับผมอันนี้ครับ
ครับ
แต่ในเฟซที่เขาลงกันมันก็ใช่
คนเวียดนาม
ครับ
อันนี้คือที่ลงในเฟซ
มีก็ประเทศไทยให้มีก็สอบกันรู้จักกัน
ให้ช่วยเอาง่ายเราเว้นดูว่า
แต่ น้องเขาบอกว่ามาขายผ้าใบแต่ทั้งรถมีผ้าใบอยู่ผืนเดียว
มีผืนเดียวนี่ครับ
ครับแต่ว่าไปหลายบ้านมันก็น่าสงสัยที่เขาร้องเรียนมาครับผม
ไม่ใช่สมมติเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีผืนเดียวมี10 ผืนผมขายไปได้9 ผืนแล้วขายตามบ้านแกไม่ได้ครับ
แล้วมายังไงแล้วมา
อันนี้บอกตามตรงว่าผู้กองว่าผมก่อสร้างที่แถวนครพนมที่ด่านนั่นแหละ แล้วงานมันเสร็จแล้วเหนือเจ้านายบอกว่ากำลังขึ้นเหนือไปทำงานก็ให้เขาคืนไปก่อนเขาบอกว่าแบ่งฟัง
แล้วมีใบอะไรมาบ้าง
อันนี้ครับมีนี่ครับมี
มันมีพาสปอร์ตมา
นี่
มีพาสปอร์ต
ป้ายที่ผม
อย่างสถานการณ์โควิดมันดังอย่างเงี้ยแล้ว
ครับ
ใจครับแล้วมาไง
พี่ไปทั่ว
ไปมันจะไปทั่วไม่ได้
ผมเข้าใจว่าเอาง่ายๆนี้เจ้านายก็ช่วงนี้เขาก็งานไม่ค่อยมีเขาบอกแบ่งให้ว่าซื้อข้าวกินแล้วคืนเหนือไปก่อนก็หาที่พักอะไรบ้างไปก่อนพวกผมก็แบบว่า
นะครับ
เดี๋ยวดับเครื่องลงมาก่อน
ได้ ดับเครื่องลงก่อนดับเครื่องมาแล้วลงมาใน3 คนลงให้ผมคุยหน่อยให้3 คนได้
ครับ
คนเวียดนามหมดเหรอ
สบายใจหน่อย ครับแล้ว
เดี๋ยวห่างๆกันหน่อยเนาะเพราะว่ายัง
มา
ครับห่างๆกันหน่อยช่วงนี้ยังใกล้กันไม่ได้นะครับ
ครับผมครับครับ
ครับ
คนไทยเหรอ เดี๋ยวจะถ่ายรูป
คนบ้านเดียวกันครับ
บ้านเดียวกัน
ครับ
ไอ้โป๋เลย
ก็เขาจะได้ว่าไม่ต้องสงสัยว่าเราอะเป็นคนแก๊งลักเด็กลักอะไร
เข้าใจเข้าใจอ้าวไม่ยังไม่
ครับไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับก็ต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับ
ครับผมครับสบายเลยพี่
ครับ
มายืนคนเดียว แล้วมายังไง
พอดีช่วงโควิดนี้เจ้านายบอกว่างานไม่ค่อยมีไง
งานเขายังไม่ค่อยมีก็ยังเข้าพื้นที่ไม่ได้นะครับ
เอาเหรอครับ
ครับเจ้าหน้าที่ตอนนี้เขาควบคุมพื้นที่ตอนเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ
ว่าอย่างนี้ ก็คือว่าเอาง่ายๆตรวจสอบให้ถูกต้องก่อนแล้วพวกผมก็
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดพวกผมขอจะออกจากพื้นที่นี้ไปแล้วกัน
ต้องออกจากพื้นที่ครับ
จะได้ชาวบ้านก็ได้ไม่เดือดร้อนพวกเขาได้ไม่เสียหายครับผม
ครับ ใช่ครับ
มีครบทุกคนครับ
ต้องดูเขามีประวัติมีอะไรเปล่าไม่รู้
มีใบขับขี่
กำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่า นะครับน้องเดินทางมาจากไหนนะครับสภ.ห้วยคดนะครับ เพราะตอนนี้มันดังไปทั้งอุทัยแล้วไง ดังทั้งจังหวัดเลยเพราะว่าลงหลายๆกลุ่มจังหวัด เพราะของเรามันเคยมีประวัติลงที่บึงกาฬเลย
เอาเหรอ
ครับจังหวัดบึงกาฬเขาลงเขาแชร์มาแล้วเดี๋ยวนี้โซเชียลมันก็ถึงกันเนาะ
ดูหน่อยดูหน่อย
ครับ แล้วมันตรงกับรถคันนี้ด้วย
ให้เทอร์โบเรียนมันจริงครับ ก็รถไปกลับไปรถก็มันมีเรื่องสัญญาณอะไรบ้างในรถครับผม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราเข้าไปขายผ้าใบเนี่ยก็สำเนียงก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ใช่คนที่นี่
ไม่ใช่อยู่แล้วครับ
ครับ
กี่หมดปิดหมด3 คนแล้วก็
ติดแล้วครับติดแล้วครับเนี่ยวันที่
มีใบอยู่มีใบ
มีใบอยู่เอาใบให้ผมดูหน่อย
ฉีดที่ไหนมา
กรุงเทพครับผม
ฉีดที่กรุงเทพอ่ะพี่เพิ่งฉีดมา
2 เข็มแล้วใช่ไหม
อันนี้วันที่24นี่เป็นเข็มที่2
อ๋อเพิ่งฉีดมาเข็มเดียว
ได้เข็มเดียวก็
ครับเพราะว่ามันฉีดเข็มเดียวไม่ได้ตามกฎหมายของจังหวัดตอนนี้ต้องฉีด2 เข็มมาแล้วนะครับ
เข้าใจว่า
ครับไม่งั้นจะโดนกักตัวนะครับ
ไม่พวกผมต้องสาก่อนว่าไม่ใช่คนไทยไง
เดี๋ยวให้เจ้าที่เขาดูนะครับผมไม่มีอำนาจนะครับ
เอามา
ครับ
ขอโทษทีด้วยนะพี่นะ
ครับ
เพราะไม่รู้จริงๆครับ
อย่างน้อยเราต้องผ่านการตรวจสอบการ test antigen test มาก่อนแล้วนะครับไม่น้อยกว่า
ขออธิบาย
ครับ แล้วก็ต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย2 เข็มนะครับถึงจะเข้าพื้นที่ได้นะครับ
ตามตรงว่าพวกผมสากว่าคนอื่น
ครับ
รู้แล้วลุง
ครับ
เดี๋ยวทำก่อสร้างอย่างเดียว
อันนี้เจ้าผมบอกตามตรงก็มีเครื่องออกไปถนนใหญ่ ไอ้เป็นหนึ่งเนี่ยสายหนึ่งเนี่ยแล้วก็ตักแล้วก็เราเจ้านายมาจะถามวันมาแล้วผมรู้งานก่อนก็วันที่24เขาที่ไปจุดใช้ไปจุด
ผู้กองเอาไงครับ
ก็เนี่ยอยากจะดูไอ้ต้นตอที่มันลงเฟซนั่นแหละมันเอาตัวนั้นมานะมันจะไม่มีใครส่งไอ้บอยนั่นเมย์ส่งมาให้
ครับ
ไอ้เพียไอ้นั้นไอ้บอยเมย์ส่งมาให้แล้วเนี่ย
ใครมีต้นตอที่ลงเฟซนะครับช่วยส่งมาให้หน่อยนะครับ
เขาเนี่ยเขาก็เดือดร้อนอยู่นะเขา
ผมเดือดร้อนจริงๆนะ
ครับ
ทำให้ผมเหนื่อย